วัสดีครับอยู่กับผมช่องเล่นทุกเกมนะครับวันนี้มาเล่นเกม MIR M นะครับ วันนี้เป็นเกมใหม่ตั้งแต่วันที่ 24 เอ้ย 27 มกราคมนะครับ เอาละ วันนี้จะมาเล่นดูนะว่าเกมนี้สนุกหรือเปล่ามาลองดูนะครับ โอเคคือต้องดาวน์โหลดก่อนเดี๋ยวขอไปดาวน์โหลดแป๊บนึง เอาละวันนี้ โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วและมาลองเล่นดูและผมจะสร้าง โลกใหม่ เดี๋ยวดูก่อนว่าสร้างไง นี่คือซื้อหมดเลยเหรอ อันนี้ก็ได้ โอเคมาลองเล่นดู อันนี้คือเลือกดาบงั้นเหรอ ผมชอบดาบแบบนี้แล้วกัน มันก็สวยดีนะดาบแบบนี้น่ะ ข้าขอเลือกนาย โอเค ได้ดาบมาแล้ว อ๋อต้องตั้งชื่อก่อนโอเคแล้วผมตั้งชื่อของ ตัวเองแล้วกัน โอเค ได้ไปเลย มองไม่ได้เหรออ๋ออันนี้ ไม่ได้ ได้โอเค มาเริ่มกันได้ เรื่องราววันนี้ก็คือต้นไม้อะไรก็ไม่รู้ และภารกิจวันนี้ก็คือ ไปหาเจ้าที่ก่อน ขอข้ามไปนะครับโอเคได้อะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ภารกิจไปเรื่อยๆไปหา ใครสักคน โอเค ตามทางไปประมาณ100 เมตร โอเคถึงแล้วและภารกิจก็เสร็จสิ้น สุดยอดเวล2เฮ้ยนี่คืออะไร ทำอะไรได้ ฆ่าอะไรไม่ได้เลย ได้เวลาฆ่าแล้วฆ่ามันฆ่ามัน นี่ นี่ เอ้ย อีกตัวหนึ่งมันเลือดน้อยแต่ไม่ตาย แต่เราไม่ตายนะ นี่ ตายนะ นี่เรียบร้อย ภารกิจเสร็จแล้ว ไม่รู้เดินไปไหน เอ้า มาอยู่ตรงนี้ทำไม อ๋อ ภารกิจเสร็จแล้ว ทีนี้ได้อุปกรณ์บางอย่าง อุ้ย บอส บอสมา ตายซะไอ้บอส โคตรอ้วนเลย ผสมอะไรมาเนี่ย ทำไมไม่เห็นเจ็บเลยวะเนี่ย อ่อนหัดมาก นี่ นี่ ตาย ทำอะไรดีอะไหนไปดูภารกิจหน่อย โอเค ภารกิจเสร็จแล้ว แล้วก็เดินไป100 เมตร ไปทำภารกิจต่อไป ไม่รู้ถึงยังนะ รู้สึกว่าสนุกไหมก็สนุกมากแหละ แต่แค่ระบบมันเพิ่งมา มันจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เอาละมาคุยกับลุงคนนี้ก่อน โอเค ได้หนังสืออะไรก็ไม่รู้ ภารกิจต่อไป 50 เมตร ไปทำภารกิจอะไรสักอย่าง อ๋อ ป้าคนนี้บอกให้ยา เพิ่มเลือดได้ หรือเปล่านะ ใส่ได้ทุกอย่างเลย มี3อย่างด้วยกัน โอเค ภารกิจต่อไปคือ ไปหาไฟเหรอ ไปจุดไฟใช่ไหม โอเค รีบไปเลย ไปหาไฟ ไม่ใช่หาไฟเลย ช่วยคนหรือเปล่า
So you've come on from. So you've come on.
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ ฆ่าให้หมด แน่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 ตายซะ อ๋อ มันได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ที่ช่วยตีอยู่เนี่ย รู้สึกว่าได้ตัวละครใหม่ เอาไว้ช่วยตีได้ เธอเป็นผู้หญิงซะด้วย ว้าว มาช่วยกันเถอะ เยี่ยม
I guess I'll back down.
ภารกิจสำเร็จ โอเค เวล5แล้ว โอเค ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ วันนี้ขอกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ถ้าอยากเล่นเกมไหนก็บอกได้ในคอมเมนต์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย